ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอ ทดสอบระบบการสอนออนไลน์ผ่านทาง Google Meet นะคะซึ่ง เป็นโปรแกรมสนับสนุนนะคะของ Google Classroom นะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะในการสอนออนไลน์นะคะผ่านทางโปรแกรม Google Meet นะคะก็คือ หนึ่ง ไฟล์งานนะคะ อา อาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะซึ่งไฟล์ พี ดี เอฟ เราอาจจะแปลงไฟล์ มาจากไฟล์ Word นะคะมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้ หรือแปลงเป็นไฟล์รูปภาพหรือว่าใช้รูปภาพสอนก็ได้นะคะ เพื่อให้ ได้ภาพที่ชัดเจนคมชัดแล้วก็ทันต่อ การเปลี่ยนแปลงหรืออทราบว่าภาพมันเป็นอย่างไรแบบไหนนะคะก็ให้เตรียมเครื่องคอมหนึ่งเครื่องแล้วก็ โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะคะที่ที่เราจะใช้ในการ ติดต่อออนไลน์นะคะกับนักเรียนนะคะคราวนี้ในการเข้า Google Meet นะคะ ก็ต้องมีอีเมลนะคะถ้าเราเข้าผ่านคอมเราอาจจะใช้อีเมลอันที่หนึ่งเข้าผ่านโทรศัพท์ก็ต้องใช้อีเมลอีกตัวหนึ่งต้องมีเมลสองตัวแต่จริงๆแล้วนะคะถ้าเป็นระบบของ Google Classroom ส่วนใหญ่เราจะต้องมีเมลโรงเรียนอีกเมลหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ลำดับแรกของการ สอนออนไลน์ผ่านทาง Google Meet นะคะเราก็ต้องเข้าไปที่ Google Classroom ห้องเรียนที่เราจะสอนนะคะ ก็ไปที่ Google อ่า โอเคนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามามา ดูทิศทางก่อนนะคะ ลองเข้าไปที่ Google ก่อนเอาเป็น step step อันนี้พอดี ทำไว้แล้วนะคะ ค่ะ อันดับแรกพอเข้ามาเราเข้ามาตรงที่หน้าจอ Google ก่อนนะคะแล้วก็ไปที่จุดหลายๆจุดข้างบนที่ ข้างๆภาพของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปตรงที่ Google Classroom ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ เมลที่เรา สมัครไว้เป็นของโรงเรียนนะคะในที่นี้ก็จะเป็น ปทุม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เมลด้านล่างตัวนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้ รายวิชาชีวะของม ห้าทับสี่นะคะ อพอเข้ามานะคะเราก็จะเห็นข้อมูลรายวิชารหัสชั้นเรียนนะคะแล้วก็ ลิงก์ Meet นะคะก็คือลิงก์ตรงนี้นะคะที่เป็น meet google dot com นะคะคลิกไปที่ลิงก์ Meet นะคะจากนั้นนะคะในโทรศัพท์ของเราตอนนี้เราโหลด Google Meet มาแล้วใช่ไหมคะเราก็กดไปที่ Meet เลย ค่ะก็ใช้เมลที่เป็นปทุม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ค่ะก็พอเข้ามานะคะก็ ก็คลิกตรงที่เข้าร่วม ค่ะ อ่าโอเคค่ะเข้าร่วมนะคะจากนั้นก็ไปที่แชร์คำเชิญการแชร์คำเชิญก็คืออ่าเป็นการระบุลิงก์หรือว่า ยู อาร์ แอล นะคะที่จะให้เข้าร่วมกับเรานะคะก็เราก็อาจจะแชร์คำเชิญไปที่กลุ่ม ไลน์ นะคะที่มีนักเรียนห้องนี้อยู่นะคะแต่ตอนนี้คุณครูทดสอบระบบนะคะคุณครูก็จะแชร์ไปที่ กลุ่มเล็กๆของคุณครูนะคะ กดไปที่แชร์คำเชิญนะคะก็ไปที่ ไลน์ นะคะที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ อ่าจากนั้นนะคะเราก็เลือกกลุ่มนะคะอ่า อ่าคุณครูจะเลือกกลุ่มเล็กๆที่คุณครูตั้งไว้นะคะก็คือรวมภาพตัวนี้นะคะ อ่ากดแชร์นะคะด้านบน อ่า จากนั้น ก็วางลิงก์ลงไปเลยค่ะอ่าโอเค ลิงก์อ่าตัวนี้นะคะ การประชุมก็จะมีด้านล่างเนี่ยค่ะพินแปดห้าศูนย์ตัวนี้นะคะ อ่าก็กด เข้าไปที่ลิงก์เข้าร่วมประชุมคราวนี้นะคะเราก็ ไปที่อีกเมลหนึ่งนะคะเมลนี้คือเข้าไปแล้วนะคะตัวนี้เข้าไปแล้ว ใช้เมลปทุม เอ ซี นะคะเข้าเข้าร่วม อ่าอันนี้เข้ามาแล้วนะคะคราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอีกเมลหนึ่งที่เป็นเดสก์ท็อปเป็น อ่าเป็นโน้ตบุ๊กนะคะที่จะแชร์หน้าจอหรือว่าจะใช้สอนที่จะทำให้ภาพมันชัดเจนแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ คราวนี้เราก็มาดูอีกเมลหนึ่งนะคะที่ เมลที่สองที่เราเตรียมไว้นะคะที่เป็นเมลที่อยู่เข้าร่วมกับ กับกลุ่มนี้นะคะก็ เราก็เข้าระบบโดยคลิกไปที่ลิงก์การประชุมนะคะที่ ได้รับส่งมานะคะ ตอนนี้รอแป๊บหนึ่งค่ะ กำลังเตรียมความพร้อมนะคะรอสักครู่ ค่ะตอนนี้หน้าจอก็โหลดเสร็จแล้วนะคะเราก็ขอเข้าร่วมการประชุมได้เลยค่ะ
ค่ะ เมื่อ ขอเข้าร่วมนะคะก็จะมี ภาพ โชว์ขึ้นมานะคะให้กับ เมลอีกเมลหนึ่งที่เราเข้าไปเป็นคนแรกนะคะ เขาก็บอกว่ามีคนต้องการเข้าร่วมสายนี้ ให้เข้าหรือไม่เราก็ยอมรับนะคะยอมรับ อ่าก็เรียบร้อยนะคะก็ตอนนี้ก็ accept มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าคราวนี้นะคะ ในส่วนของ ในส่วนของ ไฟล์ที่เป็น เดสก์ท็อปนะคะที่เป็นเครื่องโน้ตบุ๊กนะคะ หลังจากที่เราขอเข้าร่วมเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังรันระบบอยู่นะคะรอสักครู่
ค่ะ ตอนนี้เขาก็ยอมรับ เราเข้าร่วมประชุมแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเราก็จะทำการนำเสนอหน้าจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ให้กับปลายทางหรือให้กับที่ประชุมนะคะ โดยการ กดไปที่ปุ่ม การนำเสนอหน้าจอนะคะตรงหัวลูกศรนะคะเป็นปุ่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ่มที่สี่นะคะปุ่มนี้ค่ะ นำเสนอทันที ค่ะ ให้เลือกการนำเสนอทั้งหน้าจอนะคะอาจจะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะให้เลือกนำเสนอทั้งหน้าจอ ค่ะจากนั้นติ๊กไปที่รูปภาพก็จะปรากฏคำว่าแชร์กดที่ปุ่มแชร์ นะคะจากนั้นก็จะมีข้อความเตือนว่าคุณกำลังนำเสนอต่อทุกคนอยู่ นะคะ หน้าจอของเราก็จะไปปรากฏอยู่ที่ ปลายทางแล้วก็ นำเสนอต่อทุกคน คราวนี้คุณครูจะลองใช้โปรแกรม PowerPoint นะคะในการนำเสนอ งาน นะคะก็ให้คลิกไปที่โปรแกรม PowerPoint อ่ะ เราอาจจะใช้ ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ที่เตรียมไว้หรือไม่ก็ไฟล์รูปภาพก็ได้นะคะแต่วันนี้คุณครูจะลองใช้การเฉลยใบกิจกรรมเรื่องเมล็ด นะคะ อ่า ก็ ค่ะ เราก็จะได้ ข้อมูลนะคะตามที่เราบันทึกไว้ในไฟล์นี้ก็สามารถนำเสนอแล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆใน ไฟล์ PowerPoint ได้เลยนะคะ อันนี้ก็นำเสนอแล้วนะคะ
ค่ะ เมื่อ แชร์หน้าจอ มาจากเครื่องเดสก์ท็อปนะคะ หรือว่าเครื่องโน้ตบุ๊กแล้วนะคะ เราก็จะเห็นข้อมูลหน้าจอของ เครื่องโน้ตบุ๊กดังภาพนะคะ ก็ ในส่วนของเครื่องโน้ตบุ๊กเราก็ เราก็ทำการนำเสนอสไลด์ในโปรแกรม PowerPoint ได้ตามปกติ นะคะ ก็นำเสนอหน้าจอขึ้นมานะคะ ค่ะ ในขณะนำเสนอเราก็ใช้ โปรแกรมการขีดเขียน ได้ตามปกติของโปรแกรม PowerPoint นะคะ ตัวนี้นะคะก็ทำให้เราสามารถสอนนักเรียนในชั้นเรียนได้นะคะเหมือนเหมือนกับการที่คล้ายคลึงนะคะกับการสอนในชั้นเรียน นะคะ ใน ตัวนี้นะคะคุณครูก็ได้ให้นักเรียนไปทำ เป็นแบบฝึกนะคะแล้วก็ให้นักเรียนทำแล้วก็มาเฉลยให้ฟังเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น นะคะ ก็เฉลยไปเรื่อยๆนะคะพูดคุยกับนักเรียนไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ การใช้ Google Meet นะคะก็จะมีข้อดีกว่าการใช้ การไลฟ์สดของ ไลน์ นะคะเพราะการไลฟ์สดของ ไลน์ เนี่ย ภาพที่ได้จะ ไม่คมชัดเท่ากับ การใช้ Google Meet นะคะ ภาพไม่ค่อยคมชัด นะคะ คุณครูลองเปรียบเทียบนะคะไฟล์ภาพ ที่ ได้จากการนำเสนอ โดยใช้ Google Meet เปรียบเทียบกับการใช้ ไลน์ กลุ่มนะคะพบว่า ภาพค่อนข้างแบบ ความละเอียดของภาพนี่คือแตกต่างกันชัดเจน นะคะเดี๋ยวเรามาดู ค่ะ นี่เป็นภาพนะคะที่ได้จากการ ไลฟ์สดผ่านทางโปรแกรม ไลน์ นะคะ ตัวนี้นะคะคือ ภาพค่อนข้างไม่ค่อยละเอียดนะคะอ่านยากนะคะซึ่ง จะแตกต่างกับการนำเสนอผ่านทางโปรแกรม Google Meet นะคะภาพที่ได้จะค่อนข้างชัดเจนกว่า ค่ะไปดูข้อมูลในข้อหกนะคะ ข้อมูลในข้อหกตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่า ภาพที่ได้จะละเอียดแล้วก็สามารถอ่านได้ง่ายนะคะก็ เป็นทริปเล็กๆนะคะสำหรับการสอนออนไลน์นะคะสำหรับคนที่ต้องการสอนออนไลน์นะคะก็ แนะนำใช้โปรแกรม Google Meet นะคะสำหรับกรณีการบรรยายที่มีเอกสารไฟล์ภาพหรือก็ตัวอักษรประกอบนะคะแต่ถ้าต้องการพบปะเฉยๆอาจจะใช้โปรแกรมอื่นๆสนับสนุนได้นะคะค่ะ สำหรับ ดิฉันนะคะคุณครูนันทนาสำเภานะคะก็วันนี้ก็ได้มาทดสอบนะคะการ สอนออนไลน์นะคะผ่านทางโปรแกรม Google Meet นะคะที่สนับสนุนโปรแกรม ระบบ Google Classroom นะคะให้ดูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนในยุคนี้เป็นอย่างมากนะคะค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่กันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ